ตอนนี้เขาจะมาแจกก่อนการเลือกตั้งผมบอกกันคอยดูว่าประเทศไหนเราจะรู้ทันทีก็ต้องทำก่อนการเลือกตั้ง นะครับถึงแม้ว่าหมอใหญ่จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทรัมป์ก็บอกก็จะแจกนะครับซึ่งก็ชัดเจนนะทรัมป์ใช้วัคซีนในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี <coughs> นะครับสถานการณ์ของโลกตอนนี้ต้องยอมรับนะครับความขัดแย้ง กำลังเกิดขึ้นการขัดแย้งเกิดขึ้นก็มีอยู่ในยุทธการของสหรัฐอเมริกา นะครับชาตินิยมนะครับ American First นะครับ ป้อง American First แล้วก็สงครามไวรัสสงครามอาวุธแล้วก็สงครามทางการค้าสามประการที่สหรัฐเดินอยู่ขณะนี้นะครับเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั่นหมายความว่าช่วงนี้โอกาสที่จะเกิด โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมนึกบอกเรียนว่าโควิด สิบเก้า จะจบนู่นนะหลัง หลังมีวัคซีนเนี่ย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสตาร์ทกันเลยนะครับก็ปรากฏว่าทรัมป์ ส่อกลับลำฮะไม่พร้อมจะอนุมัติให้มีการดีลหุ้นส่วน Oracle นะครับกับ TikTok อ้างกังวลความมั่นคง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่ายังไม่พร้อม นะครับเห็นชอบข้อตกลงที่ทางบริษัทหนึ่งของอเมริกาจะเข้าไปหุ้นส่วนกับไบเดน บริษัทจีนที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งจะเปิดทางให้แอปพลิเคชันนี้นะครับให้บริการผู้ใช้ในสหรัฐต่อไปทรัมป์นะครับอ้างว่า เคอร่า Oracle นะฮะใกล้มากนะครับที่จะบรรลุข้อตกลงการเป็นผู้มอบเทคโนโลยีที่ไว้วางใจ แก่แอปพลิเคชัน TikTok เงื่อนไขที่เป็นไปตามความต้องการของวอชิงตันเพื่อปัดเป่าความกังวลเรื่อง TikTok ด้านภัยความมั่นคงสุดท้ายเขาก็ไม่ให้นะเขาก็พยายามบีบนะ ทำไมทำทำแบบนี้กีดกันสงครามทางการค้าระหว่างนี้ เพราะพรรครีพับลิกันเสนอแนะว่าให้ทรัมป์ทำแบบนี้จะได้คะแนนนิยมดีนะครับขึ้นก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งจากคะแนนนิยมของทรัมป์ตกต่ำลงก็เริ่มดีขึ้นหลังจากเล่นงานจีนเป็นหลักนะครับ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันพุ่งทองคำปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานนะครับเฟดส่งสัญญาณคงอัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นเวลานาน นะครับอัตราการขยับขึ้นฮะเป็นวันที่สองติดต่อกันหลังพบปิดคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาลดลงเกินคาดส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานทองคำปรับขึ้นนะครับ ธนาคารอเมริกาหรือเฟดนะส่งสัญญาณคงอัตราดอกเบี้ยนะครับอันดับต่ำเนี่ยเป็นเวลานานนะนี่คือสภาวะเศรษฐกิจในระหว่างนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการกล่าวหาจีนนะครับหน้าไหว้หลังหลอกรังแกอาเซียนโวยอเมริกาไม่เคยบีบเลือกข้าง <coughs> นะครับ เจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของ สหรัฐอเมริกา นะครับ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ได้กล่าวหาจีนรังควานและก็ หน้าไหว้หลังหลอกในการเจรจาต่อรองกับบรรดาประเทศอาเซียนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผิดกับวอชิงตันไม่เคยบีบบังคับขู่เข็นให้ภูมิภาคแห่งนี้ เลือกข้าง ระหว่างสองมหาอำนาจของโลกนะครับเดวิดสตีเวลผู้ช่วยรัฐมนตรี ต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอ้างเอเชียตะวันออกและก็แปซิฟิก เน้นย้ำถึงความตั้งใจของอเมริกาที่จะแสดงตัวในภูมิภาคและป้องกันการท้าทายทางการทหารที่ไม่เป็นที่ต้อนรับไร้ประโยชน์ในนั้นก็รวมไปถึง พื้นที่พิพาททางทะเลจีนใต้ด้วยฮะซึ่งก่อนหน้านี้ไมค์ปัมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เรียกร้อง ให้อาเซียนยืนข้างฝ่ายของตนเองฮะซึ่งคราวนี้ให้ผู้ช่วยมาพูดก็เปลี่ยนท่าทีเป็นคนละอย่างเลยนะฮะพลิกลิ้นไปมา ในขณะที่บาเรบาบาเบโดสนะครับจอปลดควีนอลิซาเบธที่สองพ้นตำแหน่งประมุขเปลี่ยนเป็นระบอบ สาธารณรัฐนะครับ เบดาโดสนะครับซึ่งเป็นประเทศเกาะในทะเล แคริบเบียน เตรียมปลด สมเด็จ ราชินีอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษออกจากตำแหน่งประมุข <coughs> และเปลี่ยนสู่ระบอบสาธารณรัฐในเดือน พฤศจิกายนในปีหน้านะครับอดีต เกาะอาณานิคมแห่งนี้ ได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีประชากรราว สามแสน คนและยังคงมีความสัมพันธ์ในรูปแบบการ ทางการกับราชวงศ์อังกฤษ เช่นเดียวกับประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของ <coughs> จักรวรรดิอังกฤษมาก่อน นะครับ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการทิ้ง อดีตความเป็นอาณานิคมไว้เบื้องหลัง นะครับซานดราเมสันนะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประจำบาเบโดสนะครับกล่าวสุนทรพจน์ในนามนายกรัฐมนตรีมีอา มอสลี ซึ่งชนะศึกเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายเมื่อปี สองพันสิบแปด ชาว บาเบโดสต้องมีมีประมุขที่เป็นชาวบาเบโดสนี่คือ การประกาศความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราสามารถทำได้ดังนั้น บาเบโดสจึงเตรียมที่จะก้าวไปสู่การมีอธิปไตยอย่างสมบูรณ์ นะครับและเปลี่ยนระบอบเป็นสาธารณรัฐในโอกาสเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีที่จะ ห้าสิบห้า ปี ที่รับโอกาสจากอังกฤษนะครับพิธีเฉลิมฉลองก็จะมีวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับข้อเสนอที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงใน สังคมเบ บาเบโดสยังคงถูกหยิบยกขึ้นมา <coughs> พิจารณาหลายครั้งตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา พระราชวังเบคกิงแฮมก็แถลงว่าเรื่องนี้เป็นกิจกรรมภายในของชาวบาเบโดสนะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษก็ยืนยันในทำนองเดียวกันว่าเป็นสิทธิ์ของชาวบาเบโดสที่จะทำการตัดสินใจกันเอง ทั้งนี้สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองทรงเป็นประมุขแห่งสหราชอาณาจักรและอดีตนะครับรัฐอาณานิคมอังกฤษอีกสิบห้าประเทศโดยมีข้าหลวงต่างพระองค์เป็นผู้สำเร็จราชการ ซึ่งประเทศเหล่านี้ได้แก่ เมริกานะครับและบาดูบา บาบูดานะครับออสเตรเลีย บาฮามาสนะครับบาเบโดสนะครับเบลิส แคนาดา เกรนาดานะครับ จาเมกานะครับนิวซีแลนด์ปาปัวนิวกินีนะครับเซนต์คิตและเนวิสเซนต์ลูเซีย เซนต์วินเซนต์แล้วก็เกรนาดีนนะครับแล้วก็หมู่เกาะโซโลมอนแล้วก็ ตู วาลูนะซึ่งก็อังกฤษใช้หลักการล่านิคมในอดีต คราวนี้ก็ พอประกาศให้เป็นเอกราชเขาก็จะประกาศเอกราชเปลี่ยนแปลงการปกครองของเขาเอง ในขณะที่ทีมสืบสวนของ ยู เอ็น <coughs> ชี้ผู้นำเวเนซุเอลาอาจจะมีความผิดนะครับฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ทีมสืบสวน ยู เอ็น ชี้ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอลานะครับรัฐมนตรี อาวุโส กระทำการที่อาจเป็นการเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมวลมนุษย์ขณะที่รัฐบาล การากัสโต้แย้งนะครับทันควันรายงานดังกล่าวต่อข้อมูลที่ผิดพลาดทั้งสิ้น นะครับผู้สืบสวนได้มอบหมายทำการสอบสวนพฤติกรรมล่วงละเมิดนะครับของรัฐบาลเวเนซุเอลา พบหลักฐานบ่งชี้ว่าตัวแสดง นะครับที่เป็นรัฐนะครับรวมถึงมาดูโรอยู่เบื้องหลังการก่ออาชญากรรมร้ายแรงอย่างการวิสามัญฆาตกรรมและการทรมานอย่างเป็นระบบ นะครับฮอเก อาเรียสานะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของเวเนซุเอลาทวิตตอบโต้รายงานของ ยู เอ็น นะครับเป็นแค่เอกสารที่ร่างขึ้นโดยบุคคลซึ่งอยู่ห่างไกลและปราศจากความถูกต้องแม่นยำในเชิงระเบียบวิธีทั้งนี้ ถูกควบคุมโดยรัฐบาลซึ่งเป็นริ้วล้อของวอชิงตันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นิโคลัสมาดูโรประกาศเป็นศัตรูกับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็มายืนข้างรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบ นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาบีบให้ เวเนซุเอลาต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับพอเขาเลือกตั้งเสร็จสหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมรับ นะครับผลการเลือกตั้งแล้วก็ไปตั้งฮวนกวยโดนะครับซึ่งเป็นฝ่ายค้านขึ้นมาเป็นรักษาการประธานาธิบดีแทน แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทหารไม่เอาด้วย ทำให้นิโคลัสมาดูโรยังคงปกครองประเทศนี้อยู่ล่าสุดก็มีการจับกุมทหารของสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งที่เข้าไปลอบสังหาร นะครับนิโคลัสมาดูโรแล้วก็มีการยิงฮอของสหรัฐอเมริกาตก นะครับซึ่งสหรัฐก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก่อนหน้านี้หลังจากนี้นะเมื่อเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยอมรับ นะครับว่าจะมีการ เตรียมการสังหาร บาซาอัสซาดนะครับ ประธานาธิบดีของซีเรียจริงซึ่งสหรัฐอเมริกาจะใช้วิธีนี้นะครับในการที่จะเอาชนะให้ได้โดยเฉพาะทรัมป์ทำวิธีแปลกๆขึ้นมา ในขณะที่จีน ประท้วงและก็ขู่ตอบโต้นะครับหลังสหรัฐอเมริกาส่งเจ้าที่ระดับสูงเยือนไต้หวันอีกรอบหนึ่ง นะครับกระทรวงการต่างประเทศของจีนยืนยื่นประท้วงสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการพร้อมขู่จะมีมาตรการตอบโต้วอชิงตันส่งคีธแคชนะครับปลัดกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายกิจการเศรษฐกิจมาเยือนไต้หวัน นะครับหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้สัมภาษณ์ที่กรุงปักกิ่งรัฐบาลได้ยื่นหนังสือแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงไปยังสหรัฐอเมริกา และใช้มาตรการตอบโต้ที่จำเป็นแต่ ตามแต่สถานการณ์แคชจะเดินทางมาที่กรุงไทเปในช่วงเย็น นะครับถือว่าเป็นเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่มาเยือนไต้หวันในรอบ สี่สิบ ปี ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมจะเดินหน้าท้าทายต่อต้านความพยายามของจีนนะครับที่จะโดดเดี่ยวไต้หวันก็คือเป็นหลักการแบ่งแยกและปกครองนะครับจีนก็เลยไม่พอใจ นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับรีพับลิกันซึ่งตอนนี้ใกล้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็สนับสนุนว่าต้องยั่วยุจีนเล่นงานจีนใช้หลักชาตินิยมเป็นสำคัญ ในขณะที่ทรัมป์หรือโจไบเดนชนะ นโยบายต่อจีนของสหรัฐอเมริกาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนี่มีการประเมินของสื่อมวลชนแม้การชนะของโจไบเดนแล้วก็พวกนะครับที่ปรึกษาที่มาจากยุคบารักโอบามาไม่น่าจะมีการกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อหวนกลับไปใช้นโยบาย การรับมือปักกิ่งแบบที่เคยใช้อยู่มาก่อนในสมัยทรัมป์ ตรงกันข้ามเวลานี้อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในสหรัฐอเมริกากำลังมีการไว้วางใจจีนน้อยมากนะทีมรณรงค์หาเสียงของเดโมแครตรีพับลิกันต่างรู้สึก ถึงความเป็นจริงใหม่อันตึงเครียดนี้นะฮะก็ทั้งสองฝ่ายทั้งโจไบเดนและก็ทรัมป์เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นงานจีนเป็นสำคัญ เพราะหลักชาตินิยมเนี่ยเพื่อที่จะกดดันจีนไม่ให้จีนมาเป็นมหาอำนาจนะฮะควบคุม ยู เอ็น ได้หรือควบคุมโลกได้ ในขณะที่ พบคนงานป่วยโควิด สิบเก้า ต้องปิดโรงงานในโซเชียล นะครับ ขออภัยในโซลนะครับยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไต้หวันพุ่งอย่างต่อเนื่อง นะครับเกียร์มอเตอร์สนะครับการผลิตในโรงงานใกล้กรุงโซล นะครับปรากฏว่าพบคนงานทั้งหมด แปด คนมีการตรวจโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ออกมาเป็นบวก ในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันทั่วเกาหลีใต้ ในวันพฤหัสเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ คนสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ก็คงเป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้น นะครับว่าโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดหนักนะฮะไม่หยุดตอนนี้ทะลุสามสิบล้านคนเข้าไปแล้วอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับตอนนั้น หนึ่งจุดห้า ล้านผมบอกเฟสสองเฟสสามหนัก โดยเฉพาะเฟสสามหลังสิบสองสิงหา นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะหนัก ถึงหนักมาก <coughs> ตอนนี้ก็สามสิบล้านแล้วจาก หนึ่งจุดห้า ล้านขึ้นเป็นสามสิบล้านก็เป็นคำตอบนะครับว่าสิ่งที่ผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนั้น รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของโลกนั้น <coughs> กำลังเกิดขึ้นนั้นจริงหรือไม่นะครับ ในขณะที่สายการบินแห่ปิดไฟล์ชมวิวนะครับหารายได้สู้โควิด นะครับหลายสายการบินในเอเชียเริ่มนำเสนอ เที่ยวบินนะฮะชมทิวทัศน์ที่ใช้สนามบินเดียวกับการขึ้นลงนะครับหวังเจาะกลุ่มลูกค้าที่โหยหาบรรยากาศการเดินทางบนท้องฟ้านะครับและผ่อนคลายแบบไม่ต้องเดินทางไปไหนยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักข้อมูลจากสมาคมสายการบินเอเชียแปซิฟิกระบุว่ามาตรการคุม พรมแดนเข้มงวด นะครับของแต่ละประเทศนำมาใช้เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ส่งผลให้การเดินทางข้ามประเทศในภูมิภาคนี้ลดลงร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะก็ใช้วิธีการก็ไม่ขึ้นเครื่องบินเที่ยวว่าง่าย ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับได้มีการประกาศเตือนว่าลาตินอเมริกานะครับด่วนเปิดนะครับเศรษฐกิจเร็วเกินไปเสี่ยงกระพือวิกฤตโควิด สิบเก้า สาหัสยิ่งขึ้น นะครับลาตินอเมริกานะครับเริ่มกลับสู่สังคมและวิถี <coughs> ตามปกติทั้งนี้อยู่ในช่วงเวลาที่โรคระบาดใหญ่ยังจำเป็นต้องเข้าแทรกแซง นะครับควบคุมขนาดใหญ่ นะครับตามคำเตือนของ คาริซาเอสเตรียนนะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอช โอ ประจำภูมิภาค นะครับตอนนี้ก็จะมีหลายประเทศกำลังจะเปิดสภาวะเศรษฐกิจซึ่งเปิดเมื่อไหร่ก็ตอนนี้กำลังลำบาก นะครับโดยเฉพาะกลุ่มลาตินอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะฮะจีน <coughs> ในเอเชีย ปรากฏว่าอินเดียก็เปิดเปิดเสร็จก็ติดนะอันดับ สองของโลกแล้วนะแต่ปริมาณเนี่ยมากมากที่มากเร็วขึ้นกว่าเดิมว่าง่ายๆแต่ยอดสะสมเนี่ยสหรัฐมากกว่า นะแต่อินเดียนี่วิ่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขึ้นมาเลย ในขณะที่ทรัมป์ก็เถียงหมอใหญ่ฮะเดินหน้าแจกวัคซีนใน โควิด สิบเก้า เร็วที่สุดในเดือนกันตุลาคมนี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าอเมริกันจะเริ่มแจกจ่ายนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เร็วที่สุดในเดือนตุลาคมนี้ <coughs> นะครับสวนทางกับมุมมองของบรรดาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับของเขาเองที่โจไบเดนคู่แข่งในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเรียกร้องทรัมป์ทำตามคำแนะนำของบรรดานักวิทยาศาสตร์อย่าเร่งเปิดตัววัคซีนเร็วจนเกินไป นะครับทรัมป์บอกว่าสหรัฐมี supply ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับวัคซีนนะครับและเจ้าที่สาธารณสุขอาจจะแจกจ่ายวัคซีนได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านโดส ในช่วงสิ้นปีนี้ <coughs> ทั้งนี้ขอบอกว่า <coughs> วัคซีนจะ เริ่มแจกจ่ายในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน และแม้อาจจะล่าช้ากว่านั้นแต่ก็คงไม่มากนัก นะครับก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงฮะโรเบิร์ตเรดฟิลด์นะผู้อำนวยการควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี บอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมแจกจ่ายอย่างกว้างขวาง นะครับแต่ต้องรอจนถึงกลางปีหน้า หรือนานกว่านั้นเล็กน้อยนะครับเรดฟิลด์แสดงความคิดเห็นดังกล่าวระหว่างเข้าไปให้ปากคำแก่กรรมาธิการ วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาพร้อมคาดการณ์ว่าคนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ในช่วงไตรมาสที่สองหรือไตรมาสที่สาม นะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางด้านโจไบเดนตัวแทนของเดโมแครตลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของทรัมป์ที่บอกว่า เขาแพร่กระจายความกลัวเกี่ยวกับความปลอดภัยเรื่องโควิด สิบเก้า พร้อมเรียกร้องทรัมป์ขอให้ฟังคำแนะนำของบรรดานักวิทยาศาสตร์อย่าเร่งแจกจ่ายวัคซีนเร็วจนเกินไปนะครับการเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากทรัมป์กล่าวหาว่าโจไบเดนและทีมหาเสียงกระพือความกังวลในหมู่ประชาชนอเมริกัน เกี่ยวกับประสิทธิภาพของโควิด สิบเก้า นะครับพร้อมระบุว่าไบเดนควรสนับสนุนทฤษฎีต่อต้านวัคซีนต่างๆนานาได้แล้วนะครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เบรน เวสสตรัมนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสหรัฐจากรีพับลิกันฝ่ายสนับสนุนทรัมป์ปฏิเสธความกังวลดังกล่าวโดยบอกกับผู้สื่อข่าวว่า สำนักงานอาหารและยาสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้ประกันว่าวัคซีนใหม่มีความปลอดภัยนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมทรัมป์ทำแบบนี้ทรัมป์ทำแบบนี้เพราะว่ากำลังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับสองสิ่งที่ทรัมป์ใช้ในการหาเสียง คือหนึ่งเงินที่ใช้ในการแจกจ่าย นะครับประชาชนนะอ้างว่าติดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ เดือนละสี่ร้อยล้าน ไอเดือนละสี่ร้อยดอลลาร์สหรัฐอเมริกา <coughs> นะครับ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือวัคซีนอย่างที่ผมเคยเรียนอธิบายหุ้นส่วนไว้ว่าปัจจุบันนี้มันเรียกว่าสงครามไวรัส โดยมีหลักที่ชื่อว่าหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนนะ สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามอาวุธตอนนี้เขาจะมาแจกก่อนการเลือกตั้งผมบอกกันคอยดูว่าประเทศไหนเราจะรู้ทันทีเขาต้องทำก่อนการเลือกตั้ง นะครับถึงแม้ว่าหมอใหญ่จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทรัมป์ก็บอกก็จะแจกนะครับซึ่งก็ชัดเจนนะทรัมป์ใช้วัคซีนในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี <coughs> นะครับสถานการณ์ของโลกตอนนี้ต้องยอมรับนะครับความขัดแย้ง กำลังเกิดขึ้นการขัดแย้งเกิดขึ้นก็มีอยู่ในยุทธการของสหรัฐอเมริกา นะครับชาตินิยมนะครับ American First นะครับ ป้อง American First แล้วก็สงครามไวรัสสงครามอาวุธแล้วก็สงครามทางการค้าสามประการที่สหรัฐเดินอยู่ขณะนี้นะครับเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั่นหมายความว่าช่วงนี้โอกาสที่จะเกิด โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่มีความเป็นไปได้สูงนะครับผมนึกบอกเรียนว่าโควิด สิบเก้า จะจบนู่นนะหลัง หลังมีวัคซีนเนี่ยหลังจะมีวัคซีนเมื่อไหร่ผมก็บอกว่าหลังวันที่สามพฤศจิกาตอนนี้ก็ชัดนะเขาจะมาก่อนนะวัคซีนจะมาสามพฤศจิกาก็มาถึงประเทศไทยหรือประเทศไทยผลิตได้เองก็อย่างช้าก็ไม่น่ากลางถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ดี นะครับดีที่สุดและในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะเราไม่ติดโควิด สิบเก้า แต่ปัญหาของเราตอนนี้เราเจอม็อบไงโควิดมันเลยแก้ไม่ได้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา